บ้านนอก
สวัสดีครับ ผมตั้มวังดู่ มื้อนี้เอ่อ มาบอกความรู้สึกนะครับ ที่ เอฟ ซี มา คนที่ซังผมหรือคนที่ฮักผมหรือคนที่เป็น เอฟ ซี พี่จอนนี่เป็น เอฟ ซี พี่จ่าบอย ผมนี่ เว้าเที่ยแรกแล้ว นะครับ ผมเว้าเที่ยแรกแล้ว ผมเป็นคนตับเดียวแต่ว่า ความหมายของผมเนี่ย เป็นหยังผมค่อยบ่รักษา หนึ่ง สองเดือนนี่คือเส้นบ่มีแล้ว เส้นเลือดบ่มี เราแทงคืนหนึ่ง ไม่ต่ำกว่ายี่สิบสี่ ยี่สิบสี่เข็ม นะครับ ยี่สิบสี่เข็ม ไม่ต่ำกว่านะครับ ส่วนสิได้เลือดเจาะเลือดแน่เจาะเลือดแน่ เจาะขานะครับ ไม่มีเลือดเจาะขาพับ เจ็บบ่ครับขาพับ เส้นเลือดใหญ่สีลายเจาะคอครับ คือ ร่างกายมันบ่ไหวแล้ว นะครับ บ่มีใครเข้าใจผมดอก ในโลกนี้บ่มีใครเข้าใจผม นะครับ นอกจาก อ้ายไซนะครับ ผมก็ขอบคุณ พี่จาที่ให้ เขามานั่งนี่นะครับ ซึ่งผมเป็นโรคร้ายแรง ยิ่งกว่าโควิดนะครับ อันดับหนึ่งเลยเอาง่ายๆ คือสองเมตรก็คือ นะครับ ก็คือไม่ได้แล้ว ห้ามใช้ของร่วมกันนะครับ แต่ผมก็เซฟเจ้าของ แต่ว่าการที่ผมออกมาเป็นอย่างผมก็ไปนอนป้ายรถเมล์ ผมบอกแล้วว่าผมน่ะมาหน้าเซเว่น ถ้าใครเหยียบหางผม ผมถึงกัด แต่ถ้าใครข้ามไปผมก็เออเงี้ยเงี้ยก็ได้กินปิ้งไก่นำเขา นะครับ ผมนอนตากแอร์อยู่แต่ผม ผมไม่สนใจดอกโลกโซเชียลโซดากนะ นะครับ ผม บอกแล้วว่าผมบ่อยากอยู่ ไผสิว่าผมเว้าใหญ่ก็ช่าง แต่ผมก็บ่ได้ปีกแข็งแล้วบินเอง ผมใช้สมองของผมนะครับเดี๋ยวนี้ถามว่าผมแต่งเพลงบ่ ผมแต่งเพลงแรปนะครับ ใครที่สนใจเพลงแรปนะครับติดต่อพี่จ่าบอยก็ได้ ติดต่อพี่จอนนี่ก็ได้นะครับ ก็มีคนอยากได้อยู่ นะครับ มันอุกอัง การที่นอน สามประตูเนี่ย มันมีบ่พี่น้อง ทำไมผมต้องทำไมต้องล็อกผมไว้สามประตู ประตูกระจกแล้วเปิดแอร์วัณโรคไม่ ผมเป็นวัณโรคดื้อยา ซึ่งปอดผมข้างซ้ายมันบ่มีแล้ว คุณเปิดแอร์ผมหายใจไม่ออก เพราะผมหายใจบ่ออก ประตูล็อกสามชั้นเขาเอิ้นไผก็บ่ได้ยิน กดกิ่งกับปิดเสียง นั่นคือนิสัยหมอ ผมบอกนะครับ ฟันหน้าผมมีสองซี่ สองซี่นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู ไปใส่ไปใส่ซี่หนึ่ง อันนี้หมอนี่นี่ หมอนี่นี่ ผมไม่ได้ว่าหมอนะ ผมไม่ได้ว่าหมอรุนแรงนะ อ่า นี่ผมไปนอนโรงพยาบาลสรรพสิทธิ์มา ทำไมผมถึงหนีจากโรงพยาบาลสรรพสิทธิ์โดยสายน้ำเกลือคาแขนอยู่ หนีจากชั้นหกนี่ผม ผมหนีจากสรรพสิทธิ์สองครั้งนะครับทำไม ผมก็อธิบายให้พี่จอนนี่ฟัง พี่จอนนี่เข้าใจผม คือร่างกายผมบ่ดีแล้วพี่น้อง จิตใจผมไปตั้งแต่ ยี่สิบวันแรกนะครับ ยี่สิบมื้อแรกผมบ่มีโทรศัพท์ ผมบ่มีโทรศัพท์สิเบิ่ง YouTube อยู่ดากอีหยังฮู้ข่าวอ้ายเป็นจั่งใด พี่จอนนี่ส่งตังมา ผมยังไม่รู้เลย มึงซื้อโอวัลตินยี่สิบห้ากล่องห้าสิบกล่อง มาถามผมแน่ มาถามผมแน่นะครับ ตอนนี้ผมกินได้ตั้งแต่ บ่แม่นเหล้าหรือน้ำ มันเหลืออีกบ่กี่มื้อสำหรับผมนะ สำหรับผมเหลืออีกมันเหลืออีกไม่กี่วันนะครับ บอกอ้ายซ้ายมองนี่ผมผมบ่สนดอก แต่ว่าผมคิดฮอดอ้าย ถ้าผมเพิ่นเพิ่นไล่หนีผมก็หนีแต่ผมบ่เคยเถียงกับบ่เคย ผิดใจกับไผ นะครับ ไผดีผมก็ไปหา เท่านั้นเอง นะครับไผเคยเลี้ยงผม อีหลีนะครับ ไผเคยส่งค่ารถผม โดยบ่มีไผรู้ซ้ำ นะครับ ผมนี่แบบ บ่มีญาติพี่น้องไง ไปอุดรเขาก็บ่เซ็นรับ คุณเป็นญาติผมอ่ะนามสกุลจันทร์ศิลาคุณไม่เซ็นรับผมอ่ะ แล้วเงินผมมีแค่ไปเอาน้ำเสียปุไปอุดร บ้านเกิดผมอยู่อุดร กลับมา ผมได้กลับมาเออ คิดเอา ผมได้กลับมารักษา อยู่พิบูลมังสาหาร ผมคิดอยู่ว่า อ้ายซ้ายเว้านะครับจังพี่บอยเว้าจังเจเว้า ต่อไปจะเอายังไง กับชีวิต ผมไม่รู้ มีคนถามผมเยอะนะครับ เจ้ายังกับชีวิตก็คือมันเป็นโรค มันเป็นโรคติดต่อนะครับ ผมเข้าใจอยู่ มันมันเป็นโรคติดต่อที่แบบ M M บวกสามนะครับ M บวกสามก็คือวัณโรคที่ดื้อยา วัณโรคที่รักษาไม่ไม่หาย เอาง่ายๆปอดข้างซ้ายผมบ่มีแล้ว หมอพิบูลมังสาหารเอาเอ็กซเรย์มาให้ผมเบิ่ง สายชน ดูนะ คือไม่ต้องคิดอะไรมาก ตอนเนี้ย มันรักษาไม่หายแต่ยื้อได้ คุณคิดจังไงมาบอกผมสิ ใจหายวาม ผมอยู่ในห้องที่มีกระจกสามบาน ประตูสามบาน ผมติดคุกนี่เจ็ดปี ผม ผมต้องรออีกเหรอ ชีวิตผมต้องอยู่ข้างนอก ทุกคนต้องเข้าใจผมนำนะครับ แต่ผมต้องซีเซฟเจ้าของ ใครที่มีหนทางดีๆใจผมมาอยู่ข้อไก่กักตัวอยู่ข้อไก่เออเนี่ยผมไม่ใช่ผมไม่มียากินนะครับ แต่มันเป็นวัณโรคดื้อยานะครับ
มีไหม
นี่ครับอันนี้เป็นยากระทะลมก็คือผมกินแล้วมันหายนะครับ อันนี้ยาคลายกังวล แค่นี้เองนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวนะครับ ไม่เยอะนะครับครึ่งไม่เยอะนะครับ ไม่เยอะ ผมต้องกิน แล้วไอ้ซองแบบเนี้ยซองยาคายาเนี่ย ผมกินทีไรผมหายใจไม่ออกไอ้ยาตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นวัณโรคดื้อยาไอ้ยาตัวนี้นะครับ จากพิบูลมังสาหารนะครับ ผมกินยาสิบแปดโรงพยาบาลอยู่เนี่ย เดี๋ยว ใบตัวนี้นะครับ เป็นใบส่งตัว เบื้องรายการยานะครับ บันทึกข้อความจากกันทราลมนะครับ อันนี้คือตัวยานะครับ อันนี้คือตัวยา ตัวยาที่ผมต้องกิน อย่างละสองสามเม็ด ทั้งหมดยี่สิบสี่เม็ดนะครับ ต้องกินครั้งเดียวตอนเย็น ผมท้อปะสามเดือนนี่ผมท้อใจไปแล้วนะครับ อันนี้เขาบ่เซ็นเขาบ่เซ็นรับญาติบ่เซ็นรับนะครับ เพราะว่าผมก็มีปัญหากับเขาอยู่เอาง่ายๆแหละปัญหาเรื่องที่ดินที่ดอนละนะครับ แล้วก็อ่าต่อตัวนี้เป็นยาละลายเสมหะนะครับ อันนี้ก็กินไปก็หายใจบ่ออกอีก เป็นหยังต้องเอายาแบบเอายามาฆ่าผมไหม ผมไม่ได้ว่าหมอเด้แต่ผมบ่กิน เพราะว่าผมรู้ร่างกายผมเป็นยังไง คุณให้ยาฆ่าเชื้อผมคืนนึงอ่ะแทงไม่ต่ำกว่าสิบหกครั้งจำไว้นะครับ เข็มน้ำเกลือแทงผมนี่บ่ต่ำกว่าสิบหกเทีย เบิดคืนไอ้ตรงนี้บวมนะมึงก็ตีอยู่หั่นล่ะ ร่างกายขนละแบบมันเจ็บมันแต่ใจก็พอแฮงแล้ว คิดฮอดพ่อคิดฮอดแม่ โซเชียลข่าวสารหยังก็บ่รู้ ขนมเต็มเตียงผมก็กินบ่ได้ ผมกินได้ก็คือน้ำนะครับ ส่วนมากผมกินน้ำยี่ห้อนี้ ยื้อชีวิตผมได้ก็คือนี่นะครับ ยื้อชีวิตผมได้ ขอบคุณพี่บอยมื้อนี้ที่ให้นอนนะครับผมมีเต็นท์อยู่พี่จอนนี่ส่งเงินมานะครับเจ็ดร้อยห้าสิบบาทผมก็ ที่แรกว่าจะไปเช่าห้องนะครับ ให้ว่าให้ตังค์เก็บติดตัวก่อนนะครับก็ กลัวผมเอาตังค์ไปใช้โน่นใช้นี่แหละครับเดี๋ยว รถเจ็ดร้อยยี่สิบไอ้ห้าสิบบาทนั้นไปไปซื้อเต็นท์นะครับ ซื้อเต็นท์ครับผ้าห่ม ว่าผ้าห่มผมไม่ได้เอามาดอก ผมก็ไปนอนข้างป้ายรถเมล์โดยที่ผมไม่ไปไสเลย นอนรอข้าวแจกเหมือนหมาเลย คุณไปดูที่สนามหลวงนะครับ ผมหัวก็มาจากสนามหลวงแต่ผมไม่ได้กินข้าวหรอกเพราะว่าผมกินไม่ได้ ยามื้อนี้นะครับ บ่มันมีส่ำนี้ นะครับ เป็นเป้ กินได้ก็คือผลไม้มะม่วงก็แก๊กนะครับไปกินบ่เบิด ส้มหน่วยหนึ่งผมก็กินบ่เบิด นะครับ ขอบคุณอ้ายชายขอบคุณ เอฟ ซี ที่ห่วงใยผมนะครับ แต่ว่า
ตอนนี้มีตังค์เท่าไหร่ตอนนี้จ๋อ
ตอนนี้หกสิบบาท
สิบบาท
ใช่วินมอเตอร์ไซค์มาส่งนะครับ
แล้วแล้วเขาโอนให้เขาโอนไปให้ใครให้ใครพี่จอนนี่โอนไปให้ใครโอนมาให้
โอนให้แม่ค้าพี่แม่ค้าเขา
แม่ค้า ให้เรา
ใช่ครับเขาสงสารเขาเอาน้ำให้ทุกวัน
แกก็รักษาคำพูดแกมีอะไรเดือดร้อนก็โทรหาแกแกก็ให้
ครับ ไอ้จอนนี่แล้วแบบ
คือเดี๋ยว
แล้วดีครับ
ขออนุญาตชี้แจงไปกับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ดูอยู่นะครับผมไม่ใช่ว่าจะให้น้องมาอยู่นี่แต่ว่าในเมื่อเข้ามานะครับเราก็ต้องดูแลกันไป
แม่น
ช่วงหนึ่งไม่ใช่ไม่ใช่อยู่นะครับไม่ได้อยู่นะเพราะว่าผมก็บอกแล้วว่าในคลิปไปแล้วว่าก็
มื้อหนึ่ง อือคืนหนึ่งคืนหนึ่ง
ให้นอนที่นี่โดยที่จัดที่นอนให้ให้ห่างนะครับให้ห่างแล้วก็มีเต็นท์ติดตัวมาเห็นบอกพี่จอนนี่เขาโอนตังมาให้นะครับว่าจะเช่าห้องก็เลยมาซื้อเต็นท์มา ไปเข้ามาแล้วพูดเนี่ยผมจะไล่มันหมาก็ไม่ได้นะครับก็เป็นคนเหมือนกันแต่เราก็ทิ้งระยะห่างไว้ให้น้องมันได้
ครับ
ได้พักได้มาคิดกันต่อว่าจะเอายังไงนะครับพี่จอนนี่ผมได้ประสานไปแล้วโทรคุยกันแล้วนะครับแต่เจ้าตัวเขายังยืนกันอยู่ที่ไม่ไป
อยากให้ไปรักษาพุ่น <laughs>
อืม ก็ยืนคือตัวเองยังไม่ไม่ไม่รักษามันเถอะ
แต่ผมปฏิเสธการรักษาเพราะว่าผมบ่ไหวจิตใจผมบ่ไหว
อืมการรักษา ผมก็ได้ก่อไฟไปแล้วนะครับพี่น้องก็อาจจะได้ย่างกันคืนนี้
<laughs> ว่าจะได้เผามื้อนี้
<laughs> อ่ะดูกันไปนะครับดูกันไป
ดังไฟไว้แล้วครับกองฟอน
ถ้าท่านคิดว่าเป็นแบบนี้ไม่ดีก็อย่าทำตามนะครับ
ผม
ท่านที่ไม่ป่วยก็ เอ่อ รักษาตัวเองไม่ให้ป่วยผมเองก็ทิ้งระยะห่างอยู่นะครับ ไม่ต้องห่วงตรงนี้ผมก็ดูแลตัวเองอยู่เหมือนกัน
ดูแลตัวเองนะครับ
ครับก็บอกน้องแล้วอธิบายน้องแล้วอย่าได้เข้ามาใกล้ในกลุ่ม
อย่า อย่า
คนก็อยู่ห่าง
อย่าใส่ อย่าใส่สิ่งของรวมเขา
ผมพูดแล้วครับ ผมพูดแล้วผมบอกน้องตลอดแล้วบอกว่าเอ้ยยังไงก็ต้องรักษา แต่น้องก็ นะ เราจะไปบังคับเขาในเมื่อเขาไม่ไป เขาอยากจะใช้ชีวิตบั้นปลายชีวิตให้เขาตายตรงไหนก็ ต้องปล่อยคงต้องปล่อยเขานะครับ เพราะว่าเราเขาพูดเองแล้วอ่ะ <laughs> ใช่ไหมฮะ ผมก็พยายามเต็มที่แล้วนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวก็ต้องช่วยเหลือช่วงที่มีชีวิตอยู่นะเขาก็คนหมาผมยังเลี้ยงได้เลยนับภาษาอะไรคนนะครับห่านเหินผมเลี้ยงทุกวันเนี่ยอยู่เนี่ยเขาก็มีชีวิตเหมือนกันต้นไม้ผมยังรดเลย นะครับ ก็หลายคนมีหลายความคิดเห็นนะแต่ผมก็คงไม่ได้ให้อยู่นี่แบบเหมือนแต่ก่อนนะเพราะว่า ก็มีหลายๆคนผมจะเห็นแก่ตัวไม่ได้นะครับ ทุกคนอาจจะไม่กล้าพูดนะครับ ไม่กล้าออกปากกับผม แต่ว่าผมก็พอจะเข้าใจอยู่ว่าทุกคนเขาคิดยังไงกันนะแต่ว่าตอนนี้คือเรา เราก็ save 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 ทั้งเขาแล้วก็ผมแล้วก็ทีมงานด้วยนะครับ น้องก็อธิบายให้น้องฟังแล้วนะครับคืนนี้ก็คงจะให้นอนค้างที่นี่ ไม่รู้ว่าจะไปไหนก็ต้องให้ค้างที่นี่ก่อนแล้วก็มา คุยกันว่าจะเอายังไงเดี๋ยวผมกล่อมเองนะครับเดี๋ยวผมกล่อมน้องมันเอง อ่ะก็ตอนนี้ก็ขอคุยนะเขาขอพูดก็ให้เขาพูดไปนะครับอ่ะพูด ต่อ
เป็น มันอาจจะเป็นวาระก็ได้ครับ วันที่แปดมกราเนี่ยก็วันเกิดผม
จำได้วันที่แปดอ่ะ
พี่บอยก็จำ
ปีที่แล้วก็จัดที่นี่
อ่าปีที่แล้วจัดอยู่นี่
ไอ้ตั้มมันก็ซื้อเค้กมา
เป็นหยังผมค่อยมานี่นั่นคือเหตุผลของผมนะครับผมอยากบอกเจ๊อยู่เป็นหยังผมค่อยมานี่ เพราะว่าผมเคยจัดวันเกิดอยู่นี่ ผมบ่เคยจัดวันเกิดแม้แต่ครั้งเดียวในชีวิต แต่อยู่นี่ผมได้จัดวันเกิด สามสิบแปดปี จนเขียวสิเบิดปาก ใครที่เล่นยา นะครับ ผมเตือนนะครับใครที่เล่นยาตอนนี้
ครับ
สองปี
ผมก็คือผมมันยังค่ำเหรอครับ
ครับผมบอกเลยก็คือ สองปีก็คือ
ครับพี่ชยาให้เขาพูดไปครับให้เขาพูดไปก่อน
อืม ก็คือ
เขาเขาเป็นคนอย่างนั้นครับผม
ก็คือ คุณจะรู้เองนะครับ ผมผมผมเตือนแล้วนะ หยุดซะครับ นะฮะ ถ้าเริ่มใหม่ได้ ผมขอเริ่มใหม่ แต่ผมจะไม่ยุ่งเกี่ยว กับอะไรทั้งสิ้นนะครับ ผมจะนั่งตียุงยุงสิแล้วถ้าผมหายนะ ผมจะนั่งเล่นตียุงไป นะครับ ไม่ต้องมาสนใจผมก็ได้ เพราะว่าผมไม่มีประโยชน์อย่างกับ คนในโลกเลย ผมไม่มีอย่างเลย ถามว่าผมแต่งเพลงอยู่ไหม ผมก็แต่งนะครับแต่ง แต่เพลงต้องตายไปกับผม ผมจะไม่มีต้นฉบับเพลงสี่สิบสามเพลงจะอยู่ในหัวสมองผมผมบอกเลยว่า ผมจะตายไปกับเพลง ไม่ต้องเรียกผมว่าอาจารย์นะครับ ไม่ต้องเรียกครูเพลงนะครับ เพลงผมแปดแปดล้านวิวเก้าล้านวิวคุณคุณไม่คุณไม่ต้องเข้าไปดูก็ได้นะครับ แต่ขอบคุณคนที่ไปเบิ่งขอให้ร่ำรวยนะครับ ขอให้ร่ำรวยหลายๆ บอกออกไปนี่ก็คือบ่เสแสร้งนะครับ บ่ได้เสแสร้ง ผมอาจจะตายมื้อนี้ก็ได้ นะ ผมเตรียมตัวแล้วนะครับเสื้อผ้าผมทำไมมีสามชุดสองชุด ผมไม่สนหรอกชีวิตนี้ ผมไม่สนแม้แต่ชีวิตตัวเองนะครับ ขนาดนั่งนั่ง จะนั่งรถเมล์นี่ผมยังไม่นั่งเลยนะครับ ผมขี่วินมอเตอร์ไซค์ตลอด จะเป็นอย่างวินมอเตอร์ไซค์ของหูจัก เอ้าอาจารย์สวัสดีครับ นะครับ แปดสิบปีเลย โอ้พ่อพ่อ นะครับ มันคือคนที่รู้จักผม แต่คนที่บ่รู้จักผมน่ะ ที่ผมเคยบอก เคยว่า ผมอยากอโหสิกรรมนะครับอโหสิกรรมให้ผมซะ นะครับ ผมก็สิอโหสิกรรมให้
ก็คงต้องหามาตรการครับพี่น้อง
ครับ
คือตอนนี้ เจ้าตัวปฏิเสธการรักษานะครับ แต่ก็มีวิธีป้องกันอย่างหนึ่งก็คือต้องต้องให้เขาอยู่ห่างจากคนอื่น นะครับ เพราะว่าตอนนี้บอกตรงว่าผมก็บังคับใครไม่ได้ผมเองผมเองก็บังคับไม่เคยบังคับใครอยู่แล้วนะครับถึงแม้จะเป็นทหารก็ช่างนะแต่ว่าในเรื่องของกฎระเบียบต่างหากแต่เขาไม่ใช่ทหารเราบังคับเขาไม่ได้ เราจะไล่เขาเหมือนหมูเหมือนหมา มันก็ทำไม่ได้อีกแหละนะครับเพราะว่าผมเองก็ช่วยคนมาตลอด แต่กรณีนี้ก็คือหนึ่งในเมื่อเจ้าตัวเขาไม่ยอมรักษาแล้ว ผมก็คงต้องทิ้งระยะห่างนะครับทิ้งช่องว่างทิ้งระยะห่างหรือว่า แยกโซน ถ้าเขาอยากจะตายนะครับ ก็ให้เขาตายที่นี่ หรือตายที่ไหนก็เรื่องของเขานะแต่ว่าเรื่องยังมีชีวิตอยู่เนี่ย ในการดูแลก็คงจะต้อง ถ้าตราบใดที่ยังเห็นหน้าอยู่นะครับ ก็ต้องก็ต้องว่าแหละ ผมเองก็ไม่ได้อยากให้มาที่นี่ นะครับ ไม่เคยได้อยากให้มานี่เลยเพราะไม่ไม่อยากให้มา ผมก็เองก็ไม่อยากเอาปัญหาเข้ามาในชีวิตอีกแล้วนะเพราะว่าทุกอย่างมันมันมันไปได้ด้วยดีแล้วนะครับ
ครับ
มันเดินเรียบๆผมอยู่แบบเย็นมาสอนลูกศิษย์ทำคาแคร์ ดูแลงานตัวเองไปเรื่อยเปื่อยยิงนกตกปลาไปเรื่อยเปื่อยมันก็มีความสุขอยู่แล้ว เหนื่อยไหมเหนื่อยครับเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยใจอยู่ แต่ในเมื่อปัญหามันเกิดขึ้นเนี่ยทุกคนอาจจะไม่อยากให้มันเกิดหรอกครับ ผมก็ไม่อยากให้มันเกิด ไม่อยากให้ให้มีแบบนี้ขึ้นมา แต่ในเมื่อเขาเป็นคนอยู่นะครับในกรณีที่เขามาปุ๊บเนี่ยแล้วก็ให้ข้าวให้น้ำแต่น้องเขาไม่กินข้าวอ่ะก็ ให้พักนี่เตียงที่นงที่นอนคงจะให้นอนตรงนี้นะครับ อยู่หน้าค่ายนี่แหละหน้าหน้าออฟฟิศผมนี่แหละก็มีเต็นท์มานี่ของพี่จอนนี่นะที่โอนเงินมาให้
อา เนี่ยครับ
ก็คงต้องพักที่นี่ก่อน ผมจะไล่ไปคืนคืนนี้มันจะใจดำไปไหมนะครับ มันก็ไม่ใช่เรื่องแล้วผมก็ไม่ไล่อยู่แล้ว แต่ว่าน้องจะไปจะมา ผมก็บอกเลยว่าผมไม่เคยว่า ผมเคยลั่นวาจาไว้แล้วว่า จะมาจะไปไม่เคยด่า ไม่เคยว่า ไม่เคยไล่ใครอยู่แล้ว ถ้าคิดว่า แต่ตอนนี้ก็คือก็ก็บอกเขาหลังไมค์อยู่แล้วนะครับว่า ต้องดูแลตัวเองนะ อันนี้ผมต้องบังคับหนึ่งระยะห่าง สองการใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่น นะครับ คงจะเป็นไปได้ยาก เพราะเขารู้ทั้งประเทศแล้ว
ครับ
นะครับว่าเราเป็นอะไร ทีนี้ว่าในเมื่อมาปุ๊บเนี่ย อ่ะเราก็คุยกันปกติ นะครับ ไม่ไล่ไม่ด่าไม่ว่า ผมก็ไม่เคยด่าใครอยู่แล้ว และตั้มเองก็ไม่เคยมีปัญหากับผมนะครับ ไม่เคยทำให้ผม คือไม่เคยทะเลาะกับผม ถามว่าคนนิสัยแบบแบบผมเนี่ยนะครับ คล้ายๆกันไม่มีตับใครสั่งไม่ได้ อะไรประมาณนี้ยกเว้นงานในหน้าที่ แต่ตอนนี้ผมเข้าใจเขาดูเออเข้าใจเขาดีนะครับ ว่าเป็นยังไง แต่ในเมื่อมาอย่างเงี้ย หลายคนก็บอกทั้งไล่ <laughs> ทั้งดูแลผมผมผมทำไม่ลงครับ บอกตรงทำไม่ลง นะครับ ยกเว้นหมาจะมาไล่กินไก่ผมเนี่ยผมก็ไล่มันปกติแต่ตั้มวังดูไม่ไม่เคยมาขโมยกินไก่ผม <laughs> นะ ช่วยกันได้ก็ช่วยกันไปเท่าที่ช่วยได้ครับผมแต่ว่าก็อย่างว่าแหละก็ คนเขารู้ทั้งประเทศแล้วว่าเป็นอะไรนะครับ เมื่อก่อนเขามาอยู่กับผมเขาก็เป็นนะครับ แต่เพราะผมก็ไม่ได้ติดเชื้อไม่ได้อะไรเพราะผมก็ไม่ได้มานั่งนอนคุกคีน้ำลายแปะปากกันนะเขาก็อยู่ของเขาผมก็ทำงานของผมไป ในเมื่อมาตรงนี้อ่าในเมื่อเขายังอยากจะนั่งอยู่ตรงนี้ อยากจะนอนตรงนี้ มานั่งคุยกับพี่เชื้อก็ ก็ปกตินะครับ คนเหมือนกัน เพราะหนึ่งตัวเขาเองไม่เคยทำให้ผม เสียหายและไม่เคยทะเลาะหรือไม่เคยมีปากเสียงกับผมแต่ก่อนอยู่แล้วนะครับ ถึงแม้จะเป็นเรื่องราวดราม่ากันมาพักหนึ่งนะครับ ก็ มันผ่านไปแล้วนะครับณวันนี้เขาก็มาเราก็ต้องมานั่งคุยกัน อ่ะน้องต้องการอะไรผมก็ต้องหามาตรการในการที่ กล่อมเขาเพื่อรักษานะเท่าที่ทำได้แต่ในเมื่อเจ้าตัวปฏิเสธการรักษาก็คงต้องปล่อยเป็นอย่างนั้นไปนะครับ แล้วก็ทิ้งระยะห่างเอานะครับไม่ให้ใครเข้าใกล้ หรือไม่ให้ใครไปสัมผัสกับการใช้ ภาชนะร่วมกันหรืออะไรต่างๆนานาแต่ว่าตอนนี้ก็คือน้องเขาเข้าใจนะเขาเข้าใจอยู่เขาก็ไม่ได้เขาเจตนาเขาเองผมก็ดู เจตนาก็ไม่ได้มาแพร่เชื้อ แม้ที่เขาลงเมื่อกี้ผมให้เขาลงเอง เพราะว่าเขาคุยกับ
ห่างอยู่ครับห่างอยู่
เขาบันทึกคลิปตัวนี้นะครับบันทึกคลิปใส่กล้องวิดีโอเพื่อจะลง
ห่างครับ
YouTube เขาขอพูดนะครับ ขอพูดอะไรบางอย่างจากความเป็นใจของเขา ผมเองก็ไม่ได้คิดว่าจะเอาเขามาดันช่องหรือมาอะไรทั้งสิ้นนะครับผมก็พออยู่ได้ผมอยู่แล้วนะครับรายได้ไม่ใช่มาหลักจาก YouTube นะครับมันมาจาก car care จากการขายเคมี การขายอุปกรณ์ car care นี่คือของผม ส่วนตัวนี้มาในเมื่อเขาต้องการที่จะมาพูดมาคุยก็นำเสนอสื่อออกไปนะครับตามที่น้องเขาร้องขอมาโอเคนะครับสำหรับทางเพจก็ยุติการไลฟ์สดเท่านี้ก่อน ให้น้องเขาพูดทางคลิปกันก่อนนะครับ ขอบคุณครับ ทิ้งท้ายไว้น้องจะพูดอะไรว่าไปเลย
ใคร ที่บอกนะครับ ผมควรทำยังไงนะครับ โดยที่ไม่ต้อง ไปทรมานแบบ ตกนรกอะ สำหรับผมอะ โดยที่กูไม่ต้องไปตกนรกตรงนั้นน่ะ
เปิดเพลงได้ยัง
หายใจไม่ออกประตูสามชั้น ตู้กระจกห้องแอร์
ประตูสามชั้นแล้ว
เคาะจังใดก็บ่เปิด ออกซิเจนไม่มี กดออดก็บ่มี นั่งอยู่เจ้าแค่หมายังหูเรื่อง
เรื่องข้าวสดๆหั่นกินลูก กินไปเลย ไม่เคย
ผมจะให้ทุกคนเข้าใจผมนำนะครับ
ไม่หมายัง
หนึ่งผมคนป่วย
หมาพวกกิน
สองความรู้สึกผมนะครับ ถ้าอยากด่าผม คือซัวแท้คือหยังแท้ ได้ผมรับได้ ว่าผมไม่มีอย่างเสียแล้ว ผมรอแค่วันตายเท่านั้นนะครับ ผมรอทุกวัน ผมรอตั้งแต่มือที่ลักหนีออกโรงพยาบาลสรรพสิทธิ์ ผมลักหนีจากชั้นหก ลักหนีจากชั้นหกพุ่นเด้ แล้วผมหายใจบ่ออก
มาฉันเป็นคนหมา
มีเป้ใบเดียว
ตอน
ของผมบ่เอาเลย
อร่อยมาก
หนีไปหา บ้านผม ถ้าคนสิหนี
โอ้ยตา
สิไปบ้านบ่
ให้น้องกินหน่อย
นะครับ
เออให้น้อง
สิไปบ้านบ่
น้องหน้าหนาว
แต่บ้านนั้นเป็นของของแม่บุญธรรม
มันตาหักก็สิ
อยู่นะอยู่วังดูน่ะ
มันเสียงแค่บอกอ้วนเดี๋ยว
เพิ่นก็บ่รับ
ถ้ามันเลยอ้วน
เพราะว่าเพิ่นเพิ่งเสียพ่อไป แล้วก็มีหลานน้อย หลายคนนะครับ เพิ่นก็บ่ให้อยู่
เอามาเดี๋ยวซื้อให้ตัว
จนมีคลิปคลิปหนึ่งนะครับ ที่พี่น้องเห็น ผมก็
เอาตัวนั้นไปมันต้องซื้อ
ขอเงิน สามล้อ ถึงเคยขี่เคยหยังนั่นแหละ รู้จักกันนะครับ เขาก็ให้ผมสี่สิบบาท สิไปไสไปอุบล
ขายมาหลาย
ผมมีเงินสี่สิบบาท ผมขึ้นรถสองแถวเลย โดยที่บ่ฮู้ไปไส
เมื่อไหร่ นานยัง
ที่พี่จอนนี่มาถ่ายคลิป
อ๋อวันนั้นเหรอ
โอนตังให้ห้าร้อย
อืม
แต่ อ้าย ไอ้จไอ้จอนนี่นะครับ เพิ่นก็นำมา ทั้งที่ภาระเพิ่นเมียเพิ่นก็ติดโควิด คนในค่ายเป็นร้อยชีวิตติดโควิด ผมบ่เว้าผมบ่เว้าหยัง จนเพิ่นให้ลงรถไปเว้า ความรู้สึก ผมก็เว้าจั่งซี้ล่ะ อ้ายเบิ่งดูนี่ขาผมนี่ ผมสิย่างบ่ได้แล้ว แล้วใส่ท่อหายใจผมนี่ ทั้งที่ผมมี ลมหายใจอยู่นี่ ทั้งที่ผมมีสติอยู่ คุณมาใส่ท่อผมผมก็ตายดิ มันจะตันคอแล้วเนาะ เป็นบ้าบ่ นั่นแหละครับ เป็นหยังที่ใส่ทอผม ตีจนเฉียวหัก ดิ้นก็มัด มัดอยู่สามมือนะ คนที่ถือมัดอยู่สามมือเนี่ย เงี้ยวแตกเงี้ยวเฮียเนี่ย จนได้ยกมือไหว พอมาแก้ปุ๊บผมจนได้ยกมือไหวของมาหลังเงี้ยวอย่ามัดผม คือว่าว่าได้ไอกับว่ามีเสียงครับพอใส่ทอลงไป ไอกับว่าได้เพราะว่าทอมันสิหอดพี่เลย ผมทรมานพี่น้อง โรคนี้ มันรักษาหายนะครับ แต่ผมเป็นวัณโรค เอ็ม บวกสามนะครับคือวัณโรคดื้อยาคือไม่มียารักษาแล้วนะครับส่งผมไปอเมริกาแม่ไผมีเงินเอา เอา มาเลเซียก็ได้ใกล้ๆ ที่เขารักษาได้ หรือสิไปนิวนิวนิวเทอร์แลนด์บ่ ผมมีเงินบ่ ผมเฮ็ดหยังผมได้เงินบ่ พวกคุณบ่เข้าใจหรอก ฉะนั้นผมบ่ขอเงินอ้ายไปกินข้าวหรอก นะครับโลกมันต่างกัน คุณบอกว่า โอ้ได้เฮ็ดเพลงบักหลาย รวยแล้วโอ้อาจารย์ตั้มใส่ท้องใส่ท้องมีแต่ท้องปลอม ยังว่าคลิปยังว่าคลิป ผมเคยใส่ทองจริงนะครับ ตอนแนทเกษรินมานะครับ แต่ผมก็เข้าไปค่ายช่วงหลังๆนะครับ
บ้านนั่นบอกชื่อ
ผมคิดฮอด เอฟ ซี นะครับคนที่ฮักผมคนที่บ่ฮักผมผมก็ฮักคือเก่าล่ะ คนที่ด่าผมผมก็อโหสิกรรมให้ ขอจบปิดคลิปนะครับ ในครั้งนี้ ฮักทุกคนครับ
เออ เออ